โอ้ อันนี้อะไรครับนี่
อันนี้กำลังออกจากไข่กำลังเพาะตัวเล็ก
อันนี้ตัวเล็กบ่ เขาเรียกตั๊กแตนอะไรครับนี่
ปาตังก้า
ปาตังก้า โอ้ เลี้ยงเป็นฟาร์มเลยนะ
เลี้ยงแล้วก็เลี้ยงให้มันเยอะหน่อย
บ่ อันนี้ลงทุนเท่าไหร่ครับนี่
ซื้อไข่มา 5 ขีด
ซื้อไข่มา 5 ขีด 5,000
ขีดละพัน
อันนี้ซื้อมาแค่
สองรุ่น
ขายไปแล้วสองรุ่น แล้ว
อันนี้เป็นลูกของรุ่นที่สอง
อ๋อ นี่นะ แล้วเขาขายกันยังไงครับ
ตัวแม่มันก็กิโลละ คือปลดระวางแล้วก็ตัวละ ไอ้กิโลละ 400
กิโลละ 400 แม่มันนะ
แม่มัน พอเราเอาไข่ก่อน
ไหนผมดูได้ไหม มันจะออกไหมนี่
ไม่ออก ตอนนี้มันไม่ออก
อ๋อ มันกิน
มันเล็กอยู่
มันยังไงนะ ไอตัวแม่มันนี่ขายยังไงครับ
ตัวแม่มัน เดี๋ยวพาไปดูคอกนู้นนะ อ๋อ ที่มันเป็นแม่พันธุ์อยู่นู้น
ครับ อ๋อ มันมีแม่พันธุ์ด้วย แล้ว
มีแม่พันธุ์
แล้วเราแยกยังไงจ๊ะ
ก็เราเอาให้เขาไข่ ไข่เสร็จเราก็เอาไข่มาเพาะ ให้ออกลูกเนี่ย
มันเลี้ยงกินง่ายบ่ครับ
กินหญ้าใบตอง ใบกล้วย
อ๋อ กินง่ายขนาดนั้นเลยนะ
ไม่ต้องให้น้ำด้วย
ไม่ต้องให้น้ำด้วย
ใช่
ไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยเนาะ ใช่ไหม แค่ลงทุนแค่โรงเรือนนี่นะ
ใช่ โรงเรือนเนี่ย พวกกระชังเนี่ยเราลงทุน
อ๋อ
แล้วก็ซื้อไข่มา แล้วก็ไม่ต้องซื้ออีก ไข่เราเพาะเองเลยทีนี้
แล้ว ลงทุนหมดเท่าไหร่ครับนี่
ถ้าคิดเฉพาะไข่ก็ 5,000 แล้ว
5,000 แล้วก็พวกเนี้ยอีก
พวกนี้ก็ประมาณ อันนี้ 1,000 ตีไป ไอ้กระชังละพัน พอเราให้เขาเย็บให้
เราซื้อ อ๋อ กระชัง
เราใช้กระชังไม่มีพลาสติก มันออกได้
ครับ
เราได้ใส่พลาสติกไม่ให้มันออก
อ๋อ ไม่ต้องกินน้ำกินอะไรเลย
ไม่กินน้ำ
กินแต่หญ้า
กินแต่หญ้า
อ๋อ อันนี้บ่อทรายที่
ใช่ เขา ใช่ นี่คือที่ทำไข่ ไอ้ไข่เขาอยู่ในนี้ แล้วเราก็ฟัก
เอาแล้วกี่วันเขาไข่อะครับ
ตัวเมียก็เดือนหนึ่งก็เริ่มวางไข่แล้ว
ใช่ไหม แล้ว
25 วันก็ของพี่เลี้ยงนี่ 25 มันก็จับคู่แล้ว
บ่
จับคู่
แล้วมันมีตลาดรองรับไหม หรือเขามีคนมาเอาเลย
ตอนนี้ตัวมันนี่ไม่พอขาย พอลงไอ้เฟซไปก็ไม่พอกัน
จริงบ่
ทั้งวันกวดไม่พอกัน
ตลาดไม่พอขายเลยนะ
ไม่พอ
เขามาเอาเลยนะ
เขามาเอาแต่ไข่นี่แหละ ไข่อาจจะ คนยังไม่ค่อยกล้าซื้อเท่าไหร่
อ๋อ แล้วตัวเขามีแต่ไปเป็นซื้อเป็นตัวอย่างนี้นะ
ใช่ เขาต้องการกิน เอาไปกินดูไง รับประทานดูว่า เออ รสชาติเป็นไง ปาตังก้าติดไข่มันอร่อยไง
อ๋อ แล้วไข่ขีดเท่าไหร่นะ
ไข่ขีดละพัน
ไข่ขีดละพัน
กิโลละ
กิโลละหมื่น
หมื่น
แล้วแม่มันล่ะครับ ตัวเนี้ยที่เขาขายกิโลยังไงครับ
กิโลละ 400
กิโลละ 400 อู้ อันนี้ได้ขายอะไรบ้าง ขายไข่แล้ว
ตอนนี้ขายไปสองคอกแล้ว ขายแม่มันไปสองคอก ขายไข่ได้ไปประมาณเกือบ 2 โลแล้ว เกือบ 20,000
เกือบ <laughs> เออ อันนี้เลี้ยงแค่
ขายอยู่ได้
สองคอกนี่บ่
6-7,000 บาท
หนึ่งสองนั่นบ่
ไม่ ที่ขายไปมีคอกอยู่นู้น แล้วก็คอกนู้น คอกที่พ่อไปถ่าย
โอ้
ลงใหม่แล้ว
โอ้
ออกแล้วก็ลงใหม่แล้ว
อันนี้ทำเป็นอาชีพเลยนะนี่
ก็มันมา มันแบบ มันลงทุนน้อยอ่ะ
ใช่ไหม
เออ มันกินแต่หญ้าด้วย หญ้าเนี่ย ต้นกล้วยด้วย ใบจะไม่มีแล้ว
เออ มันลงทุนน้อยเนาะ มันไม่ต้องมีอาหารอะไรเลยใช่ไหม
คือเราซื้อครั้งเดียว เราซื้อพันธุ์มาครั้งเดียว เราก็ขยายไป
เออ มันผสมพันธุ์กันตลอดเลยใช่ไหม
มันขยายเร็วด้วยนะ
เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ดีกว่า ดูอะ มันไม่ออกไปไหนหรอกเนาะ
นี่มันจะแดดตรงไหนที่มีแดดมันจะไปเกาะแล้วมันตากตัวเอง คือมันต้องการอุณหภูมิอะ
อันนี้กี่เดือนครับนี่ อันนี้กี่เดือนละ
15 วัน
15 วัน
ใช่ 15 วัน ใส่เสื้อ
แล้ว 15 วันนี้ขายได้ยังนี่
ยัง
หรือมันใหญ่กว่านี้
ต้องให้มันติดไข่ ต้องให้มีไข่ถึงจะกินอร่อย
อ๋อ
ถ้าไม่มีไข่มันกินไปมันไม่ค่อยอร่อย
เอา เราไม่เอาไข่ไว้ฟักบ่ หรือขายพร้อมไข่เลย
แล้วไข่มันจะ เขาจะออกสามชุด
อ๋อ
สามครั้ง เราจะให้เขาออกสองครั้ง เราจะเก็บไข่สองครั้ง
อ๋อ เก็บใส่ไข่สองครั้ง พอไข่ครั้งที่สามก็ขาย
ขาย มันก็จะยังมีไข่อยู่
โอ้ มันไข่ได้เรื่อยๆเลยเนาะ ใช่ไหมครับ
ไข่เยอะ
ใช่ไหมครับ
ไข่เยอะมาก ไข่เยอะมาก
ใช่ไหม
ซื้อครั้งแรกคอกนู้นซื้อมา 2 ขีด 2,000 ได้ไข่ 5 โล โอ้โห
โอ้ ซื้อมา 2,000 ได้ไข่ 5 โล
ไข่
50,000
ถ้าขายได้หมด 50,000 แต่ขายได้ไม่หมด
อ๋อ
มันขายได้แค่
อ๋อ
กิโลเดียว
มันจะมีคนมาเอาเลยใช่ไหม
ใช่ เพราะเรายังไม่ บ้านเรายังไม่ค่อยกว้างไง
เนาะ
เราก็ลงไปเรื่อย ลงเพจไปเรื่อย
โอ้
เราไม่ได้ขยายออกไปขายต่างจังหวัดอะไร
เออ ถ้าใครอยากเลี้ยงก็เลี้ยงได้เลยเนาะ
เลี้ยงได้เลย
มันไม่ต้อง
สั่งมา เอาไข่ไป ไข่พี่มีพร้อม ไข่
ไข่มีพร้อม
เมื่อกลางวันไม่ได้มาดู เขาเก็บไข่ ไข่อยู่ที่นู้น เดี๋ยวให้ดูไข่
อ๋อ ใช่ไหมครับ
ดูไข่ไหม
ไป ไปดูไข่ครับ เดี๋ยวไปดูไข่กันทุกคน
ตรง ตรง นี่คือ
อันนี้อะไรครับนี่
นี่เอามารับประทานเอง
นี่ลองดู
รับประทานเองเหรอ
ใช่ นี่คือตัวที่รับประทานได้แล้ว
อันนี้สุกแล้วบ่
ยัง เพิ่งลวก
อ๋อ
ลวก เดี๋ยวเอาไข่มาให้น้องถ่ายหน่อย นี่คือตัวใช่ไหมนี่ตัวที่เราจะกิน
ครับ อ๋อ อันนี้คือตัวที่เราจะกิน อันนี้ก็มีไข่แล้วใช่ไหมครับนี่
นี่ก็มีไข่ติด นี่จะเป็นตัวผู้ ตัวผู้จะออกสีเหลือง
อ๋อ ตัวเมียสีดำ
ตัวเมียจะออกสีน้ำตาล
อ๋อ สีน้ำตาล
ตัวจะใหญ่กว่าด้วย ตัวเมียตัวจะใหญ่ ตัวผู้ตัวเล็ก
ครับ
อันนี้คือไข่ที่
โอ้ นี่ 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 นี่ไข่
ค่ะ ได้เลย
เราเก็บไข่วันนี้
อันนี้แล้วมันจะฟักตอนไหนครับนี่
ก็อีก 10 วัน
10 วัน
10 วันฟักเลยไม่ต้องมีอะไรใช่ไหมครับ เอาทิ้งไว้อย่างนี้ก็ฟักงี้เลยนะ
นี่คือตัวที่ทำฟักไว้ เดี๋ยวเอาให้ดู
ครับ
คือเราจะบ่มไข่ไว้นี่
โอ้ อันนี้มันไม่หายใจอะไรบ่
ไม่เป็นไร เราต้องให้ความชื้น
นี่เราต้องรักษาความชื้น รักษาอุณหภูมิให้เขา
ครับ
นี่คือเราทำแล้วนี่
อ๋อ
เราทำแล้วก็เราจะเอาขุยมะพร้าวใส่อย่างนี้
ครับ
แล้วก็ไข่จะอยู่ตรงกลางนะ
อ๋อ
จะสังเกตว่าชั้นเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ นี่ชั้นไข่ตรงนี้
นี่ขุยมะพร้าว อัดแน่นหน่อย แล้วก็เอาไข่เรียงไว้
เออ
แล้วก็เอาขุยมะพร้าวโปะอีก
อันนี้ประมาณกี่ตัวครับนี่
อันนี้มันประมาณ 3 ขีดอะ ตัวนี้ไข่ 3 ขีด
เหรอ
ถ้าออกมาประมาณคือ 1 ขีดได้อยู่ 2,000 กว่าตัว
1 ขีด 2,000 กว่าตัว
ใช่
อันนี้ว่าไข่
ครับ นี่คือไข่
อันนี้
อ๋อ อันนี้
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย สองถาดนี้เนี่ย
อันนี้สองถาดนี้กิโล 2 ขีด
กิโล 2 ขีด
ถ้าขาย
12,000
ก็ 12,000
โอ้โห
นี่นะ ไข่นี่นะ 12,000
ครับ แต่
อ่ะ
ก็มีจองมาบ้าง แต่ถ้าขายไม่หมดเราก็ไว้เพาะ
อ๋อ ใส่ อันนี้คือตัว
อันนี้เอามาทอดกิน
อันนี้ทอด
ลองนับดูค่ะ เพราะว่าอันนี้คือตั๊กแตน 2 ขีดครึ่ง บางทีเขาโลละ 400 ก็อาจจะไม่ซื้อ ซื้อ 100
2 ขีดครึ่ง ได้ไหม อันนี้คือ 100 บาท
100 บาท
อ๋อ อันนี้ 100
อันนี้ 100 เหรอ แค่นี้นะ
นี่ที่แกะนี่ ที่อยู่ในนี้กับที่แกะแล้ว
ก็คือว่าชั่งแล้วก็ได้ประมาณ
คือ 2 ขีดครึ่ง
อ๋อ
ต่อ 2 ขีดครึ่ง
อันนี้คือไข่ครับ นี่แหละ อันนี้รวมกันนี่ 12,000 ครับ
ลงทุนหลักพัน
1 กิโล 2 ขีดชั่งแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็
ขายได้ป่ะเนี่ย อันนี้จองแล้วป่ะ
อันนี้จองยัง
มีจองอยู่ 2 ขีด
จอง 2 ขีด
เดี๋ยวมา เอานี่อยู่ได้กี่วันเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวเราก็จัดบ่มไว้นี่แหละ
อ๋อ ไม่งั้นมันจะ
อ๋อ อันนี้ในนี้จะมีอะไรครับ
อันนี้คือบ่มไข่ไว้ก็จะมีขุยมะพร้าว
อ๋อ
ขุยมะพร้าว เราเอาขุยมะพร้าวสองชั้น เนี่ย นี่คือตัวไข่ที่เรียง
อ๋อ ไข่เรียงไว้
ครับ นี่ขุยมะพร้าวชั้นบนชั้นล่าง
ใครอยากได้
ถึงเวลามันก็
เอาเบอร์ บอกเบอร์ด้วยอะแซม
อ๋อ ไหนครับ ถ้าใครอยากได้เบอร์อะไรครับ
มา อ่ะ 088 369 6956
ซ้ำด้วย
อีกครั้ง อีกครั้ง
ซ้ำ ซ้ำ
088 369 6956
ใครสนใจก็ทักมาได้ครับ
มา กริ๊งกร๊างมา
กริ๊งกร๊างมาครับ
บ้านกรวด โซนบ้านกรวด โพนชัย ลานทราย ดงรัก แถวนี้
จ้า จัดหมดเลย
ให้หมด
มา
โอเคครับ
ไป ส่ำนี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ
โอ้ สุดยอด